นี้นะคะเราเอารถราคาหลักล้านนะคะ จากป้ายแดงนะคะ ตอนนี้ราคาเหลือเพียงแค่ สองแสน ต้นๆแล้วนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ G ปี สองพันเจ็ด นะคะ เบาะสภาพเบาะดูดีมากนะคะ ไม่ขาดไม่ยวบไม่ย้อยค่ะท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้ผ่อนได้ หกสิบ งวดนะคะ ผ่อนงวดละเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง นี้นะคะเราเอารถราคาหลักล้านนะคะ จากป้ายแดงนะคะ ตอนนี้ราคาเหลือเพียงแค่ สองแสน ต้นๆแล้วนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ G ปี สองพันเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะผ่อนได้ หกสิบ งวดนะคะ ใครที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Toyota Camry Camry คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ารถสวยสภาพดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในภายนอกกันค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นโฉมของปี สองพันเจ็ด นะคะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกแบบนี้ ด้านข้างนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง มีกระจกเอ่อมีไฟเลี้ยวที่กระจกแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์ฟิล์มกรองแสงนะคะ ติดมาให้แล้วรอบคันนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีไฟทับทิมด้านล่างนี่แบบนี้เลย อ่า คันนี้เป็นรุ่นที่ยังไม่ minor change นะคะ เป็นรุ่นของปี สองพันเจ็ด นะคะ รุ่นนี้นะคะ minor change ปี สองพันสิบ นะ แล้วก็ภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆเลย รถราคา สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ แล้วก็นี่ Toyota Camry เบาะสภาพเบาะดูดีมากนะคะ ไม่ขาดไม่ยวบไม่ย้อยนะคะ ภายในนะคะ พวงมาลัยนะคะ คอนโซลนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะ วิทยุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกัน วิทยุนะคะ เป็นวิทยุเดิมติดรถเลย แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่ใช้ Toyota Camry อยู่นะคะ หรือว่ามองหาอยู่นะ นี่ตามวิทยุตามอะไรเนี่ยนะคะ ไม่มีไม่มีรอยลอก ไม่มีรอยร่อนเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลนะคะ คอนโซลไม่มีเหนียวนะคะ แล้วก็นี่ตรงนี้ ต้องบอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะคะ เบาะด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ปูพรมกระดุมให้แล้วนะคะ รอบคัน พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสาม กิโลนะคะ รถปี สองพันเจ็ด นะคะ ย้ำอีกที รถปี สองพันเจ็ด นะคะ วิ่งน้อยมากนะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเบาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเบาะกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่มีที่วางแก้ว อ่า ตรงนี้นะคะ ด้านหลัง ยื่นมือเข้าไปได้ รถ สองแสน กว่าบาทนะคะ มีแอร์หลังแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สภาพห้องเครื่องต้องบอกเลยว่าดีมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เปิดฝาโปรงดูก่อนเลยนะคะ นี่ฝากระโปรงนะคะ ต้องบอกเลยฝาโปรงเดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อนอะไรอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องเบนซิน อ่า หน้าเดิมๆ หลังเดิมๆนะคะ ใครกำลังหารถเดิมนะคะ Toyota Camry คันนี้นะคะ แนะนำเลย รับประกันได้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ สำหรับ Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ G ปี สองพันเจ็ด คันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่เพียงแค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้ผ่อนได้ หกสิบ งวดนะคะ ผ่อนงวดละเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดจะเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ปักหมุดที่ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ